หัวใจปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
หกนาฬิกาสี่
อีป้าปล่อยแล้ว
สามสิบแปดนาทีครับ
ก็ได้คือล้างมืออี ไอ้ไอ้ยายมึงจองทีไปนะมึง
เฮ้ยจองที่กูด้วย
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเกมสาหูฟัง เฮ้ยต่อให้ผมต่อให้ผมนั่งไปซื้อข้าวหน่อยดิ
เออแต่กูขายข่าวแต่
พี่โรด ให้เข้าหน่อย
ไม่
ทำไม สามเก้าเอาแล้วครับ สามแปด สามเก้าเอาไปสามแปดครับ
เฮ้ยเอ็มแม่รถเรามันอุบัติ
อุบาทมากเลย อ๋อแอร์ยังไม่เปิดว่ะ โอ้โห กว่าจะได้ขึ้นรถนะครับ หกนาฬิกาสามสิบเก้าทีแล้วนะครับท่านผู้ชม ดูบรรยากาศนะครับ
ใช่เห็นกระเป๋าแล้ว โอ้ยใครเอามาไอ้โม ใช่นั่งไหน
ใช่เหลือที่ว่าตรงนี้ให้กูนะครับ
ใช่นั่งหมองไหน
ตรงนี้ที่กูท่านผู้ชม
เออมานั่งตรงนี้ บอนข้างหน้าของ
คนที่เก่งเพราะสองที่ของคุณครูนะครับสองที่อยู่กับครูนะครับ
เอาไว้ไหนอะ เมียเอาข้าวไว้ไหน
ไม่เดี๋ยว ว่าน่าไว้แถวนี้แหละเอาไว้ที่นี่ก่อน
มาอะไรไม่รู้เรื่องเลย
มันไม่เปิดอะไรเลย อ๋อจริงๆโชเฟอร์ไม่อยู่อ่ะ มันไม่เปิดอะไรเลย ระวังรถหมุนนะครับ
อะไรเราถือของคนอื่นมาแล้วก็ไม่ดู
อ้าว ไปแล้ว
ยังไม่ขึ้น
เขาเข้าไปตรงนี้เหรอแม่
อ้าวไปยังไงนี่โอ้โห เซนลี่หกสิบเจ็ดนะสิ ครูยังไม่ขึ้นนะคะ ยังไม่เปิดแอร์เลย
ถามหน่อยวุ่นวายเพื่อ
ซิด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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นั่งใส่ โอ้ยนี่กัน เอาน้องเขาอยู่บ่
ไหนหน่อย
เหลือเยอะอยู่มานั่งข้างหน้าที่ล่ะ
อ่า
นัว
อันนี้นี่ แม่น้องเขาจะถ่ายรูป
มึงพากูไปนอนมาเซียว
อ่าถอยเฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนจับมือจับมือ
ถ่ายรูป
โอ้สุดยอดวันนี้เราเป็นเพื่อนกัน
น้องแขกคุณไปถ่ายวันน้องแขกกอดกันอย่ากอดกันแม่แม่น้องยังอยู่จะถ่ายรูป
อ่าไปไปลงไปลง
แขกแขก แม่ก็ไม่เต็มนะแม่ล่ะ สวัสดีแม่
โอ้ยสุดยอดร้อยแห่งเพื่อนกูจับมือ
โอ้กูไม่มีบนาง
ผมจับมือวะ
เดี๋ยวบอกมึงอย่าไปเดี๋ยวบอก
นั่นให้มองมาสู้กับเบียร์กันคือกันนั่นล่ะ
นั่นไงครับ
นางด้วยกูไปทางหนาดู
พวกวันนี้เพื่อนพวกกลุ่มกลุ่มที่ไม่ตั้งใจเรียนไม่มานั่งข้างหลังครับ พวกกลุ่มหวานไอหวานอ้วน ปอยไอปลายไอปลายแล้วก็ไอ
บอกว่า
อ๋องไอจอยนั่งข้างหลังครับ
ว้ายข้างหลังข้างหลัง
เตรียมรถสักครู่หนึ่งนะครับ
รออะไรแม่ เขาไหมจ๊ะปิ้งไก่อยู่ไหน อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ผมนี่บอกกล้องเอามาเบิ่ง
ความสนุกจะมันขนาดไหนต้องติดตามชมในวันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ สี่โมงสี่สองครับสี่สองตอนนี้หกโมงสี่สิบสองที่ตอนแล้ว สิบแปดนาทีจะเจ็ดโมงนะครับโอ้ พระอาทิตย์ก็ได้ ขึ้นแล้วนะครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วหกนาฬิกาสี่สิบสองแค่นี้พระอาทิตย์ขึ้นตั้งแต่หกนาฬิกายี่สิบแปดนาที
โอ้ยข้างหน้ามันที่ของครู
นะครับ ใช่ข้างหน้าที่ของ
สองที่นี่ของคุณครู
ใช่สองแถว
มันว่างอยู่แต่ตรงนี้นี่ จะสิเกาหลายบอกยัง
เฮ้ยไฮโซอ่ะเฮ้ย
แมนอยู่อีหยังคือเฮ็ดหยังให้วุ่นวายแล้วคือบ่นางมองนั้นล่ะ
ไวไฟ เอ้ย เฮ้ย ไฮโซอ่ะดูดิ เฮ้ยไฮโซโคตรว่ะ คีย์บอร์ดใครเอาไปบ้าง ใครจะเอาบ้างเดี๋ยวให้จอนะครับ โอ้ไฮโซมากเลยนะครับ
หัวใจปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก